สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ทรายอยู่ที่ร้านพิพัฒน์ออโต้เซลล์ค่ะคุณลูกค้า ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์ สามสิบสามทับสอง ค่ะ อยู่ติดกับถนนใหญ่ด้านหน้าเลยค่ะ ร้านของเรานะคะเปิดทุกวันเลยตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ค่ะวันนี้นะคะทรายมีรถสุดยอดประหยัดนะคะ นั่นก็คือ Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้เป็น All New เลย ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ สุดยอดแห่งการประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆค่ะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ไม่มีประวัติชนหนัก ไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อสวมซากมันแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ นอกจากจะปีใหม่ไมล์น้อยแล้วนะคะ ยังได้เป็นระบบเกียร์ Auto ด้วยค่ะ โอ้โห เลิศมากๆค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันบ้างนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นสีขาวค่ะคุณลูกค้า ขาวสดใสเลยนะคะ ใหม่มากค่ะคันนี้ ตรงนี้นะคะตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ Isuzu ค่ะคุณลูกค้า ตรงนี้นะคะได้ดีไซน์โฉมใหม่โฉบเฉี่ยวนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบสีเทาลมควันนะคะสองชั้นแบบนี้เลย มีที่ระบายอากาศด้านล่างนั่นเองค่ะคุณลูกค้าเพื่อระบายความร้อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟแบบ multi reflector นะคะคุณลูกค้า ดวงใหญ่มากๆค่ะส่องสว่างเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะคุณลูกค้า ตกแต่งด้วยดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะคะคันนี้ บอกได้เลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไซจะพาไปชมรอบๆคันกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะคุณลูกค้า โอ้โห เครื่องนะคะ สะอาดมากค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันเลย ของเรานะคะ รถคันนี้คือปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ เหมือนป้ายแดงเลยค่ะคันนี้ รอบๆคันนะคะ สวยงามมากๆค่ะ แผ่นเพจยังอยู่ชัดเจนนะคะ จุด คิว ซี อยู่ครบเลย ค่ะ ด้านหน้านะคะ จุด คิว ซี ต่างๆ แต้มจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์นะคะยังอยู่ครบค่ะคุณลูกค้า จุด คิว ซี เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยขยับค่ะ รอยต่อรอยท่อค่ะ ไม่มีแตกไม่มีรั่วนะคะคันนี้ ไม่มีคราบฝุ่นดินแดงค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะมีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของฉนวนกันความร้อนค่ะ อยู่ในสภาพที่แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะคะคันนี้ ด้านบนนะคะ ตัวยางยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ สวยงามมากๆ สติกเกอร์ค่ะ มาจากโรงงานยังอยู่ครบชัดเจนเลยค่ะคันนี้ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นเครื่อง E อ่า Isuzu ดี ดี ไอ Blue Power ค่ะ ซึ่งประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะคุณลูกค้าแนะนำเลย เรามาเริ่มดูด้านข้างนะคะ เริ่มจากล้อกันเลยนะคะ อันนี้เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานค่ะคุณลูกค้ายางใหม่มากๆนะคะ ซุ้มล้อด้านในค่ะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ โอ้โห คันนี้นะคะ ไม่มีคราบฝุ่นคราบดินเลยค่ะคุณลูกค้า ไม่ได้วิ่งตามถนนที่แบบว่าทางขรุขระแน่นอนค่ะคันนี้ สวยงามค่ะคุณลูกค้า ด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ติดกับตัวรถค่ะ ไล่มาตรงนี้จะเป็นรุ่น Space Cab นะคะคุณลูกค้า ส่วนกระจกนะคะ มองข้างจะสีเดียวกับตัวรถค่ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะคันนี้ มือจับเปิดประตูนะคะ จะสีดำค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ด้านบนนะคะ จะได้เป็นคิ้วกันสาดนะคะ All New D-Max นั่นเองค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันบ้างนะคะ เปิดมาด้านในนะคะ จะเป็นโทนสีดำค่ะคุณลูกค้า นี่ก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ น็อตด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยค่ะ เดิมๆนะคะ คันนี้สวยงามมากค่ะ ด้านในนะคะ ตกแต่งด้วยดีไซน์สปอร์ตนะคะ จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะ คอนโซลด้านหน้าสีดำเงางามนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ ได้เป็นแบบวิทยุนะคะ ตัวเบาะด้านในจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ สไตล์สปอร์ตนะคะ อกกระชับสรีระคนนั่งอย่างแน่นอนนะคะ เบาะไม่มียุบมียวบเลยค่ะคุณลูกค้า ด้านในตัวนี้นะคะ เกียร์ Auto ของเราค่ะคันนี้ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย พวงมาลัยค่ะ โอ้โห ไมล์น้อยมากๆค่ะ คุณลูกค้าซูมอีกค่ะ ไมล์น้อยเวอร์คันนี้ พวงมาลัยไม่มีรอยเลยค่ะ คุณลูกค้าไม่มีริ้วรอยเลย คอนโซลสวยงามมากๆค่ะคันนี้ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ เบาะหลัง โอ้โห คุณลูกค้าค่ะ กว้างนะคะ รุ่นนี้เปิดได้แบบกว้างขวางนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สีดำเงางามมากๆค่ะด้านในนะคะ รอยน็อตนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันแต่อย่างใดเลยค่ะคุณลูกค้า ด้านในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาด้านในนะคะ เป็นสีครีมนะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเลย คันนี้สวยงามมากๆค่ะ ด้านหลังกันบ้างนะคะคุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ โอ้โห ใหม่มากไม่มีรอยเลยค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้เป็นไฟนะคะ ไฟแบบมาตรฐานเดิมๆจากโรงงานนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้มือจับจะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Isuzu D-Max นั่นเองค่ะ สภาพสวยงามใหม่มากๆนะคะคันนี้ ด้านหลังกันบ้างนะคะคุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ โอ้โห ใหม่มากไม่มีรอยเลยค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้เป็นไฟนะคะ ไฟแบบมาตรฐานเดิมๆจากโรงงานนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้มือจับจะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Isuzu D-Max นั่นเองค่ะ สภาพสวยงามใหม่มากๆนะคะคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเราได้ชมรอบคันของ Isuzu D-Max คันนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าเป็นปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ แล้วก็สภาพสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ คันนี้ค่ะผ่อนเบาๆค่ะคุณลูกค้าเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเอง สามารถเป็นเจ้าของรถปีใหม่ไมล์น้อยปี สองพันยี่สิบ คันนี้ได้เลยนะคะ ของเรานะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำงานอาชีพอะไรนะคะ สามารถออกรถกับเราได้ง่ายๆเลยเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะคุณลูกค้า ของเรามีหลายสถาบันการเงินดูแลให้นะคะ สามารถ inbox สอบถามหรือโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวไซก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไซและพิพัฒน์ออโต้เซลล์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ